สวัสดีครับพบกับเราเจ้าพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็จะพาน้องมุกไปหาพ่อพลายสินทรัพย์นะครับผม นี่นะครับผม ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับผมตามุกเอ้ย อืม นี่นะครับผมอ่าจูงครับผมจูงขับซาเล้งจูงช้างนะครับผม นี่ ครับผมนี่นะครับผมก็ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม ขับการขับซาเล้งนะครับผม แล้วก็อาหาร นี่นะครับผม มีหญ้านะครับผม สำหรับน้องมุกกับ พ่อพรายนะครับผมพ่อพรายสินทรัพย์นะครับผม เดี๋ยวก็มา ติดตามนะครับผม จะเป็นยังไง มีตีใหม่ในการเลี้ยงช้างนะครับผม ขับรถจูงช้าง ต้องขออภัยในลมด้วยนะครับผมลมแรงมากนะครับผมวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม นี่ เราก็จะ ใช้เส้นทางลัดนะครับผมเส้นทางลัด ก็เดิน ออกมาหน้าโรงเรียนนะครับผมเดินมาหน้าโรงเรียนก็จะออกหลังโรงเรียนนะครับผมออกหลังโรงเรียนก็จะ เข้าบริเวณ ศูนย์โคชศึกษานะครับผมพอดีเลยนะครับผม ก็ไม่ไกลนะครับผมไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับผม ใช้เวลาเดินทางก็ ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับผม ก็น้องมุกเดินช้านะครับผมเดินช้าเดินไปเรื่อยๆนะครับผมจูงเลยอ่าจูงได้เรื่อยๆนะครับผมจูงไปเรื่อยๆนี่ ก็เดินออกกำลังกายนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับผมได้อ่าจะได้ไปอยู่กับ พ่อพรายนะครับผมจะได้มีอ่ากำลังใจนะครับผม อืม แวะเล็มหญ้าข้างทางนะครับผมถ้าไม่มีเชือกจูงนี่ก็จะแวะเรื่อยๆนะแวะตลอดแล้วก็ อ่าต้องเรียกนะครับผม จะเชือกจูงก็จะดื้อ ยื้อนะครับยื้อ มาหากินหญ้านะครับผม นี่นี่ก็จะเป็นต้นท่อนนะครับผม เอา ดู ได้แล้วโอ้ มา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  มาดิมา มา มา ไหนมา ไม่ยอมยังไม่ยอมผมผมยังไม่ยอม ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม ยังไม่พอ อึบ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  อึบ เออ เออไอเออเออ เออ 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 เอาครับ ก็ นี่คือเส้นทางนะครับผม อาจจะจะออกไปทางนู้นเลยก็ได้นะครับผมจะไปทางนู้นเลยก็ได้นะครับไปลงนู้นแต่รถซาเล้งเราไปไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องมาอ้อมมาทางนี้นะครับผม นี่นะครับผมอ้อมอ่าอ้อมสระน้ำมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทางนู้นก็จะเป็นอ่า พีระมิดนะครับผม เขาวงกตนะครับผมของศูนย์คดนะครับผมแล้วนะครับผม อันนี้ก็เนาะ นี่ก็โรงเรียนช้างมูลนะครับผม เหยียบท่อก็แตกเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้เลย นี่ครับผม กับบรรยากาศวันหยุดนะครับผมวันนี้ ก็จะเดินหนัวเดินมั่วเลยน้องมุกนะครับผมเดินแบบว่า แวะซ้ายแวะขวานะครับแวะซ้ายแวะขวานะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม ลงไปทางนู้นอีกแล้ว โอ้ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยน้องมุกเนี่ย เออ มาเร็วเดี๋ยวไปชูที่อ่า ที่หลักแล้ว โอ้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 ไปได้ไปได้ อ่าเดี๋ยวมารอรับชมตอนที่น้องมุกนะครับผมถึง อ่าพ่อพลายสินทรัพย์เลยนะครับผม อืมครับผม ก็ใกล้แล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอาการของน้องมุกที่ไปถึงอ่าผู้บ่าวนะครับ นี่นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับโอ้ โอ้ เออไปแล้วไปแล้วเออ เออดูหน้าตาตาตื่นตื่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูหน้าตาวิ่งหางชี้ไปเลย โอ้ วิ่งหางชี้เลย โอ้ยนะครับผมดูนะครับผม ความน่ารักของคู่บ่าวสาวนะครับผมวันนี้นะครับผม อือ อ้าว อ้าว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  เออ เออผู้บ่าวนี่ไม่สนใจผู้สาวเลยนะครับผมสนใจแต่ย่าเลย ถอยแล้ว ถอย ถอยไปหมุนไป ถอย อืม ผู้บ่าวของเรานี่สนใจหญ้านะครับผมสนใจหญ้าในรถนะครับผม สนใจหญ้าในรถนะครับอ่า กินก่อน โอ้ย ผู้สาวผู้สาวดูผู้สาวครับ ดูผู้สาว โอ้กระดีกระดาจังเลยน้องมุกดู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 โอ้ดีใจดีใจ ดีใจดีใจมากๆนะดีใจน้องมุกดีใจ ดีใจเลยได้มาเจอกันแล้วในหลายวันเลยที่ไม่ได้มาเจอกัน อ่ะ อุ้ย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 ดูความดีใจ ความดีใจของน้องมุกนะครับผม ที่ได้มาอยู่กับอ่าพ่อพลายสินทรัพย์นะครับผมในวันนี้นะครับผม อืม กระดีกระดาเลยน้องมุกนะครับผม อาบน้ำด้วย ไปแล้วแค่นี้แหละครับผมน้องมุกกระดีกระดา นุกไปถูต้นไม้แล้ว โอ้น้ำร้อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพังน้องมุก Family ให้กับเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม